สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นรีวิว deck ใหม่นะครับ deck ใหม่ประจำครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาเนาะ รอบนี้ก็จากที่โหวตกันมาครับ จะเป็น deck Rikka นะครับ เป็น deck พืช waifu ครับ น่ารักน่ารักก็ base deck จะเป็น deck control นะครับ control ด้วยการ tribute มอนฝ่ายตรงข้าม แล้วก็มี negate ด้วย แล้วก็มีการวนของเป็นเรื่องปกติของ deck control นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นก็จะเป็นเซตมาตรฐานของสมัยนี้ครับ เป็น hand trap นะครับ Maxx "C" สาม อุซากิสอง อุระระสาม แล้วก็ชีนิ้วสอง ทานเซียนสามนะครับ ใส่เซตนี้เป็นปกตินะ ถ้าเกิดผมจัดเด็คนะ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับ main deck เป็นน้องคนนี้ตัวเปิดนะครับ เพเท่าครับ ตัวนี้บอกว่าถ้ามันอยู่บนสนามอ่ะในช่วง main phase นะครับ สามารถกดใช้และก็ search มอนริกะหนึ่งตัว ขึ้นมือได้ใครก็ได้นะยกเว้นตัวเอง อ่ะออกกดใช้ก่อนแล้วก็เลือกได้ครับว่าจะเอาขึ้นมือหรือจะโม่ลงหลุม ส่วนใหญ่จะเอาขึ้นมือนะ แล้วก็ถ้าเกิดกดใช้แล้วเนี่ย พวกเอฟเฟกต์ริกะครับ ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดกดใช้แล้วปุ๊บเนี่ย มันจะล็อกครับไม่ให้เรา special มอนอื่นนอกจากมอนพืช อ่ะ อีกเทคนึงบอกว่าในช่วง end phase ของฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในหลุม แล้วเราไม่มี monster อยู่ หรือว่ามอนที่เราควบคุมทั้งหมดเป็นพืชครับ special มันกลับมาได้ ก็คือถ้ามันอยู่ในหลุมอ่ะ มันก็เป็นตัวที่ไว้เป็นคอร์ครับ เพราะว่าเอฟเฟกของพวกริกะครับ ส่วนใหญ่จะ tribute plant นะ พอ tribute เสร็จปุ๊บ จบ turn ฝ่ายตรงข้าม ก็จะ special คนนี้กลับมาใหม่ได้ เพื่อกด search ตาหน้า ก็เป็นตัวเริ่มที่ดีนะ ค่อนข้างเก่งเลย ถัดมาก็จะเป็นคนนี้ พิมูล่า คนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากครับ มันบอกว่าถ้าเกิดมอนที่เราควบคุมอยู่ครับ โดน tribute อ่ะ สามารถ special ใบนี้จากมือได้ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนโดน tribute โดดจากมือได้ โดดมาตั้งป้องกัน อ่า พอเสร็จปุ๊บก็เอฟเฟกก็ turn ละครั้งบอกว่าสามารถชี้มอนพืชสองตัวครับ สั่งเพิ่มดาวได้สองดาว ก็พวก เอ็กซ์ ของพวกแกมันจะเป็นสี่ เป็นหก แล้วก็เป็นแปดนะครับ ก็เป็นตัวเทียบเอาช่วย แต่ว่าปกติมันเอาไว้โดดมาเพื่อ เอ็กซ์ เป็นตัวสี่ดาวคนนี้เฉยๆ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวเก่งอีกตัวนะ เป็น Princess ครับ คนนี้บอกว่าในช่วง main phase อะสามารถ special จากมือได้ ก็คือโดดโดดฟรีเป็นตัวโดด แต่ถ้าเกิดโดดแล้วอ่ะ จะ special ได้แค่พืชเท่านั้น อ่ะ อีกเทคนึงครับ เป็นเทคที่ดีนะหมายที่บอกว่า ถ้าฝั่งข้าม activate monster effect อะครับ แบบถ้าเกิดฝั่งข้าม activate effect mon อะแล้วเราควบคุมมอนริกะอยู่ สามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในมือหรือในหลุมครับ กลับเข้า deck เสร็จปุ๊บก็ใน negate เขาได้หนึ่งที อ่ะ tribute ก่อน เอามันที่อยู่บนมือหรือในในหลุมกลับเข้า deck แล้วก็ tribute พืชหนึ่งตัว negate effect ของการ์ดใบนั้นครับ ก็เป็นใบที่ negate ครับ ก็ให้ผลคล้ายๆกับเวลเลอร์นะ แต่ต้อง tribute พืชหนึ่งตัว ก็ถ้าเรายังไม่มี field ครับ เราก็ tribute ไปตัวนี้ เพื่อ tribute ฟรีได้เนาะ มันเก่งตรงที่ว่าใช้จากมือหรือในหลุมก็ได้ ก็มีประโยชน์ อันนี้จะเป็น key หลักเลยนะครับของ deck บอกว่าสามารถ tribute มอนพืชหนึ่งตัว special การ์ดใบนี้ลงมาได้ เมื่อ special เสร็จครับ เมื่อ special หรือ normal น่ะ จะสามารถ อ๋อถ้า normal summon ครับ หรือ special ด้วยเอฟเฟกของมอนพืช สามารถ search search การ์ดเวทกับดักริกะครับ ก็คือจะ search พวกใบ search search field search ใบยึดได้ เอาขึ้นมือนะ ก็เป็นใบที่ไว้ search เอาไว้เรียก field ครับ เพราะ deck เนี้ย field ควรจะขึ้นมาเร็วๆนะ ถัดมาก็จะเป็นคนนี้ Fairy ครับ เอาไว้นี้ไว้เล่นคู่กันนะ คนนี้บอกว่าสามารถ tribute พืชหนึ่งตัวครับ special การ์ดใบนี้ แล้วก็ พืชอีกตัวหนึ่งจากมือได้ก็คือ tribute พืชหนึ่งตัวครับ special มันคู่กับพืชหนึ่งใบใครก็ได้ อืม แล้วก็จนจบ turn นี้ก็ห้าม special พืชนะครับ แล้วก็ effect turn ละครั้งครับ กดใช้อ่ะชี้มอนพืชหนึ่งตัว มอนพืชทุกตัวครับ จะดาวเท่ากับตัวที่ชี้ ก็คือชี้สี่ปุ๊บก็เป็นสี่หมดเลย ชี้แปดก็เป็นแปดถัดมาก็เป็นคนนี้ คนนี้บอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม activate effect มอนนะครับ ที่เล็งเป้ามอนที่เราควบคุมอยู่อ่ะ ถ้าเกิดเรา control ริกะอยู่บนสนามอ่ะ สามารถ tribute การ์ดใบนี้ negate effect นั้นได้ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในหลุมครับ สามารถ tribute พืชหนึ่งตัว special มันขึ้นมาได้ ถ้าเกิด special ท่าเนี้ยครับ ถ้ามันออกจาก field อ่ะไป remove zone นะ ถัดมาก็จะเป็นฮาร์ปี้ครับ เป็นชุบชีวิต เป็น search field นะ เพราะ deck ต้องเล่น field ถัดมาใบนี้ก็เป็นใบ search ครับ ใบนี้ก็เก่งนะ ใบนี้บอกว่า เปิดใช้ครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะ tribute พืชหรือเปล่า ถ้าไม่ tribute พืชก็ search ริกะหนึ่งใบขึ้นมือครับ แต่ถ้าเกิด tribute พืชอ่ะ ไอริกะตัวที่ search เมื่อตะกี้ครับ จะสามารถ search ริกะคนอื่นที่ดาวเท่ากับตัวที่ search เมื่อตะกี้ได้ สมมติเราเปิดใบนี้ปุ๊บ tribute น้องคนนี้ทิ้ง แล้ว search ตัวสี่ดาวครับ เราก็สามารถ search สี่ดาวขึ้นมาได้สองใบนะ ถ้าเกิด search แปดก็จะได้แปดคู่นี้ขึ้นมาเลย ก็ทำให้เป็นใบค่อนข้างคุ้มครับ อาจสามารถเป็นใบเก่งของ deck เราแหละ field field บอกว่าถ้าเกิดเรา control ริกะอยู่ครับ สามารถเซตเวทกับดักริกะจาก deck ได้เลยนะ ก็คือแปะปุ๊บก็เอาเวท search มาเซตได้เลยแล้วก็ใช้ได้เลย เพราะเวท search เป็นเวทปกตินะ หรือไม่ก็ search เป็นกับดักก็ได้ครับ กับดักใบยึด เอามา control board แล้วก็เทคทีเด็ดบอกว่าถ้าเกิดเราจะต้อง tribute มอน plant มอนพืชอะครับ เพื่อใช้เอฟเฟกอะเราสามารถ tribute มอนฝั่งข้ามหนึ่งตัวได้เลยนะ แบบ tribute แทนสมมติว่าเป็นคนไหนดี คนนี้ อ่ะมันบอกว่าจะ negate ใช่ไหมจะ negate ต้องยัดมันเข้า deck แล้วก็ tribute พืชหนึ่งตัว ถ้ามี field ครับ เราก็จะเอาไปยัด deck tribute มอนเขาทิ้งหนึ่งตัว แล้วก็ negate effect มอนเขาได้ทิ้งด้วย แล้วก็มีคนไหนอีกที่แบบแจ๋วๆ ก็จะเป็นพวกเวทเนี่ยครับ อ่ะ ที่บอกว่า tribute พืชหนึ่งตัวครับ เราก็สามารถใช้ใบนี้เพื่อ tribute มอนฝั่งข้ามได้ถ้ามี field อยู่ tribute มอนฝั่งข้ามก็ search สองใบขึ้นมือได้ แล้วก็ใบนี้ ใบนี้ก็ชี้มอนฝั่งข้ามหนึ่งตัวครับ ถ้าเกิดเรา tribute พืชหนึ่งตัวก็ยึดมาเล่นได้ ก็ tribute ก็คือ tribute มอนแฝมอนฝั่งข้ามได้ถ้ามี field อยู่ ก็คือ field จะเป็นใบที่ช่วย control ครับแบบแน่น ๆ เลย ถัดมาก็จะเป็นคอบายครับ ก็ชี้ชี้นิ้วปกตินะ ถัดมาก็เป็นนี่ครับ Evenly Matched deck นี้มันจะเสียเปรียบถ้าเกิดเขาเป็น deck แบบเซตเยอะๆครับ เพราะว่า deck นี้จะเก่งกับ monster นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอเวทกับดักอาจจะลำบาก นี่ก็เป็นเหตุผลที่ใส่ฮาร์ปี้มานะ ถ้าเกิดเขาเซตสี่เซตห้าเงี้ย ใช้ฮาร์ปี้เคลียร์จะดีกว่า Evenly Matched ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเขาเซตมอนตั้งมอนหนึ่งตัวแล้วเซตสี่ห้าใบเงี้ยเราก็ไม่ต้องตีครับ เพราะเราไป deck control นะ เราก็เข้าไปที่ phase ปุ๊บแล้วก็ใช้ Evenly Matched เคลียร์หลังก่อนเลย ถัดมาก็จะเป็น Transient ครับสามแล้วก็ใบนี้ใบยึด ชี้มอนหนึ่งตัว ถ้าเกิด tribute พืชจะได้ยึดด้วย ถ้าไม่ tribute พืชจะได้แค่ใบมั้งอ่าเนี่ยครับ ตัวนั้นจะ Active Effect ไม่ได้ ก็คือถ้าเกิด tribute พืชก็ยึดมาเล่นด้วย ถ้าไม่ tribute พืชก็ตัวนั้นห้าม Active Effect main deck ก็จะประมาณนี้ครับ เป็น deck control นะ แล้วก็ดูเอ็กต้าครับ เอ็กต้าก็ขั้นแรกเป็นน้องคนนี้ คนนี้ก็เป็นตัวเก่งเลยนะของ deck มันบอกว่าถ้าอยู่บนสนามครับ สามารถถอดไส้หนึ่งไส้ชี้มอนพืช หรือว่าการ์ดติดชื่อริกะครับหนึ่งใบในหลุม เอาขึ้นมือได้ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับที่มีไส้อยู่อ่ะ โดน tribute ทิ้ง สามารถ special rank ห้าหรือมากกว่าพืชจาก deck ได้เลย เสร็จปุ๊บเอาใบนี้เป็นไส้ ก็คือถ้าตัวนี้อยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วโดน tribute อ่ะ สมมติว่าโดนเป็นไคจูก็ได้ โดนไคจู sac ทิ้ง สามารถ special พืชตัวใหญ่ครับ ในที่นี้ก็จะเป็นตัวแม่นะ special ตัวแม่เสร็จปุ๊บ เอาตัวมาในหลุมครับ มาเสียบเป็นไส้ได้ และตอนนี้ไอเอฟเฟกทีเด็ดมันบอกว่า ต่อให้โดนมาโคคอสมอครับ ที่ว่ามาโดน tribute ปุ๊บใช่ไหม แล้วมาโคคอสมอเอามาไปรีมูฟโซนอ่ะ เราก็ยังสามารถเอามันกลับมา เอาตัวเนี้ยที่ไป move zone เมื่อกี้ครับ เอามาเสียบเป็นไส้ได้อยู่ดีนะ เพราะเงื่อนไขบอกว่าแค่โดน tribute ครับ ไม่ได้บอกว่าต้องไปไหน ก็เป็นตัวที่เก่งนะไว้แบบคุมบอร์ด เพราะบอร์ดมาตรฐานก็จะมีตัวนี้ มี field แล้วก็มีเป็นใบยึดนี่แหละครับ เราก็จะมี tribute มอนเขาได้ แล้วก็มีถ้าเกิดตัวนี้โดน tribute ก็ special ตัวแม่มา tribute เขาซ้ำได้ทีหนึ่ง เป็น control board นะ ถัดมาก็จะเป็นคนนี้ rank หกครับ แต่ rank หกนานๆจะได้ออกทีนะ เพราะว่า deck ไม่ได้ทำมาเรียกหกดาว มันบอกว่า ถ้าเกิดมีมอน tribute ครับ สามารถถอดหนึ่งไส้ tribute นี่คือ tribute จากเอฟเฟกของริกะหรือว่า tribute จาก field ก็ได้นะ เพราะว่าถือว่า tribute เหมือนกัน สามารถถอดหนึ่งไส้ครับ ชี้มอนในหลุมใครก็ได้ชุบขึ้นมา แต่เอฟเฟกตัวนั้น negate นะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็จะกลายเป็นพืชด้วย ตัวที่ชุบมาก็เป็นพืช เพราะว่าไอ้พวกมอนของเราครับ ส่วนใหญ่มันจะล็อกนะว่าเราจะต้องมีพืชอยู่ อ่าเสร็จปุ๊บก็บอกว่า ถ้าเกิดมอนพืชที่เราควบคุมอยู่ครับ จะถูกทำลายด้วยการเอฟเฟก สามารถ tribute พืชหนึ่งตัวจากมือหรือว่าในหลุมแทนได้ก็ เหมือนเดิมครับ ถ้ามี field ครับ ถ้ามอนพืชถูกทำลายก็สามารถ tribute มอนมอนของเขาแทนได้ ก็เป็นตัวคุมบอร์ดนะ แต่พลังค่อนข้างต่ำมาสองพันสี่ ถัดมาก็เป็นตัวแม่ครับ ตัวแม่บอกว่าสามารถถอดหนึ่งไส้ครับ ชี้มอนฝั่งข้ามหนึ่งตัวบนสนาม tribute ทิ้งเลย แล้วก็ถ้าเกิดมีไส้เป็นพืชนะครับ เอฟเฟกนี้จะเป็น speed สองนะ ก็คือถอดหนึ่งไส้รีมูฟไอ้ tribute มอนฝั่งข้ามได้เลย แล้วก็ใช้เอฟเฟกได้ turn ละครั้งครับ แล้วก็ ทุกครั้งที่มีมอนถูก tribute ครับ ใบนี้จะเพิ่มสองร้อยเนาะก็เป็น สามพัน ถัดมาก็เป็นตัวนี้ ม้า ม้านี่เป็น เก้า นะครับ ส่วนใหญ่จะ exit ด้วยปกติไม่ได้นะ จะมาได้ด้วยวิธีของตัวนี้ ถ้าตัวนี้โดน tribute ก็เอาคนนี้ออกมาได้ อ่ะ คนนี้บอกว่า ในช่วง turn ของเราครับ เมื่อเราใช้ การ์ดหรือเอฟเฟกต์อะ สามารถชี้การ์ดหนึ่งใบที่เป็นสีเดียวกับการ์ดที่เราใช้เมื่อกี้ครับ ก็คือเป็น monster เวทหรือกับดัก ในหลุมมาเอามาเสียบเป็นไส้มัน สมมติเราใช้เวทเราก็เวทมาเสียบเป็นไส้มันได้ อ่ะ ก็เป็นมีไส้หลายๆสีนะครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกบอกว่า ใน turn ฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเกิดมีการ์ด active อะครับ สามารถถอดไส้ที่เป็นสีเดียวกับ สีเดียวกับใบที่เขาใช้ครับ negate อ่ะไม่ในอ่า negate negate แล้วทำลายด้วย สมมุติว่าถ้ามันมีไส้เป็นมอนนะครับ ก็ ถอดไส้มอน negate มอน ถอดไส้เวท negate เวท ถอดไส้กับดัก negate กับดัก แล้วมันก็เติมไส้ได้เรื่อยๆครับ เอาไว้แบบ คอย negate นะ แล้วพลังก็พอได้ครับสองพันหก ถัดมาก็เป็นซุดครับ deck เล่น เอ็ก ซี ก็ต้องมีซุดนะ แต่ว่าซุดไม่ค่อยได้เรียกครับ เพราะว่า ริกะมันจะล็อกพืชนะ ห้ามเราเล่นอันอื่นนอกจากพืช ถัดมาก็เป็นซันวารอนครับ ตัว rank หนึ่ง ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรก็ เวลาน้องคนนี้ค้างบอร์ดครับ เราก็ tribute ทิ้งได้นะ ลิงก์เป็นตัวนี้ และคนนี้มันบอกว่า ถ้าเกิด มันจะ อันนี้เทคแรกนะ ไม่เกี่ยว เพราะเราไม่ได้ใส่ซันวารอน บอกการใบนี้ไม่สามารถเป็นเป้า battle ได้ครับ ก็คือถ้าเขาตีเขาก็ตีเข้าหัวเราเลย แต่ว่า ไอ้ damage ที่เข้าอะครับเนี่ยครับ turn ละครั้งถ้าเกิดเราได้เราโดน battle damage หรือ effect damage ครับ สามารถ gain life คืนได้สมมติโดนตีมา สามพันเนี้ยเอฟเฟกคนนี้ก็ขึ้นก็คือในอ่าได้ life คืน สามพัน เราก็จะไม่เจ็บเนาะ พอเสร็จปุ๊บ สเปรย์ซันไวหนึ่งตัวเจ็กได้เลยครับซันไวที่เราใส่ก็คือ สอง คนนี้ อ่ะสองคนนี้ดียังไง ก็คือคนนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เราโดน โอ ที เค ครับ คนนี้บอกว่า เนี่ยครับ ถ้าเกิดซันซาวาลอน link monster ที่เราควบคุมอยู่อะออกจาก field ด้วยการ์ดเอฟเฟก ทำลายการ์ดใบนี้ ก็คือถ้าเกิดต้นไม้ตายครับ ก็คือใบนี้ถูกทำลายด้วย อ่ะ แต่เอฟเฟกที่เราจะใช้อ่ะคือเอฟเฟกอันนี้ เนี่ยครับ เมื่อมีการโจมตีที่ตีเข้ามาที่การ์ดใบนี้ครับ เราสามารถสั่งใช้กับเอฟเฟกกับเอฟเฟกนี้ damage ที่โดนนะครับ จะหารครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วถ้าเกิดการ์ดใบนี้ตายครับ จะจบ battle phase เลย ก็คือถ้าตัวที่ยืนอยู่ครับ แล้วเขาตีมาเท่าไหร่ก็ได้ ตีมาสัก แปดพันนะตีมาปุ๊บเราเจ็บ สี่พัน แล้วเราก็จะจบ battle นั้นเลยครับ เราก็จะไม่ตายแล้ว turn นั้น อ่ะ อันนี้เป็นขาป้องกันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเขาแบบมีมอนพลังต่ำๆเนี่ย เลขตัวนี้จะดีกว่านะ เพราะตัวนี้บอกว่าพลังจะเพิ่มตาม link rating ครับ ก็คือตัวนี้เป็นหนึ่งใช่ แล้วก็มีต้นไม้ที่ด้วยสอง ตัวนี้ก็ตีพันหกครับ ถ้าเกิดเจอมอนที่ เขาไถเข้ามาครับ พลังไม่เกินพันหกอ่ะ เรียกตัวนี้ดีกว่านะ เพราะตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดตัวนี้ฆ่ามอนฝั่งข้ามได้ครับ จะชุบตัวนั้นขึ้นมาเล่นฝั่งเรา ก็เป็นการแบบกันไม่ให้เขาชุบนะ ก็คือถ้าเกิดเจอมอนตัวใหญ่ครับ เรียกตัวนี้ ถ้าเจอมอนตัวไม่ไม่ใหญ่มากครับ เรียกตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันพันหกนะ ถัดมาก็เป็นลิงก์ปกติครับ มาตรฐานเผื่อได้ใช้ ก็เป็น Phoenix ครับ จิ้มหลัง เป็นม้า ยัด deck แล้วก็ Access Code ครับ อย่างที่บอกครับ พวกนี้จะไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่า deck เราจะล็อกพืชเป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ เอ็กต้ามันเหลือสองที่เนาะ เท่าที่ดูมันก็ยังไม่ค่อยมีใครน่าใส่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดนึกออกครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลัง เพราะว่า deck จริงๆมันก็เล่นประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวที่เล่นจริงๆอ่ะ ก็มีอยู่แค่นี้ สอง กับสองคนนี้ แค่นี้เป็นหลัก อาจจะใส่อย่างละสามเลยก็ได้ แล้วแต่ที่ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาแรกของ gameplay นะครับ ตาแรกก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวจะโชว์เป็น one card combo ของ deck นี้ครับ ก็คือถ้าเกิดน้องคนนี้ขึ้นนะครับ ก็จะเล่นแบบเป็น one card combo ได้เลย ก็จะได้บอร์ดที่เป็น tribute เขาประมาณ ทีสองทีครับ แล้วก็มี negate ด้วย ก็คือตรงนี้ถ้าเรามีใบนี้ใบเดียวครับ แล้วก็มีพวก hand trap เยอะๆเงี้ย เราก็จะบอร์ดเราก็จะเก่งเลย ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ มีน้องคนนี้อยู่ normal เลยครับ normal เสร็จปุ๊บ เอฟเฟกต์นะ กด search search เป็นคนนี้ขึ้นมา บูดัน คนนี้ก็บอกว่า tribute มอนพืชหนึ่งตัวครับ สเปรย์ลงมาได้ สเปรย์เสร็จปุ๊บ search เวทกับดักนะ ก็เอฟเฟกครับ tribute ทิ้งเลย สเปรย์ลงมา search field ครับ อ่ะตัวนี้ one card combo ยังไงก็คือ search field มาไป field ปุ๊บ field บอกว่าสามารถเอาเวทกับดักริกะครับมาเซตได้เลย ก็ปกติถ้าเกิดเราไม่มีใบเนี้ย เราก็จะ search ใบ search ขึ้นมาเพื่อที่จะเล่นแต่ว่าตรงนี้เรามีใบ search หลายใบแล้วครับ เราก็ search ไปใบอื่นแทน กด search ครับ search เป็นกับดักมาใบยึดเนาะ แล้วก็ ใช้ใบ search ครับ ใบ search ตรงนี้เราจะ tribute มูดานทิ้งเลยนะ เพราะว่าเราจะ search สองใบ ครับ search สองใบ search เป็นคนสี่ดาวขึ้นมา แต่คนนี้ คนนี้เห็นมอนโดน tribute ครับ สเปรย์ได้ สเปรย์ครับ เสร็จปุ๊บก็ เอฟเฟกของ ตัว fairy นะ โดดมา อ่ะ ตรงเนี้ยครับ ลืมนิดนึงนะ เพราะจริงๆอ่ะจะต้อง ใช้เอฟเฟกของคนเนี้ยครับ ถอด Princess ทิ้งไป เพื่อเก็บ เวทขึ้นมือได้ เอามาเล่นใหม่ตาหน้า แต่เล่นใหม่ตาหน้าไม่สำคัญครับ เพราะว่า เราจะต้องต้องการที่จะมีตัวนี้ครับ อยู่ในหลุมหนึ่งใบ เพราะว่ามันบอกว่า tribute ถ้าฝั่งข้าม activate effect มอนนะครับ สามารถ tribute มอนฝั่งข้ามหนึ่งตัว negate ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีบนมืออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเล่นจริงครับ จะต้องถมลงหลุมนะ ดีที่สุดคือมีตัวที่อยู่ในหลุมหนึ่งตัว แล้วก็อยู่บนมือตัวหนึ่งครับ บอร์ดก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จบประมาณนี้เลย บอร์ดนี้จะเก่งก็คือ เราสามารถใช้ ถ้าเขาใช้เอฟเฟกมอนโยนไปนี้ negate effect field ครับ tribute เขาได้หนึ่งตัว ก็จะได้หนึ่ง negate แล้วก็หนึ่ง tribute อ่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดเขาใช้เฉยๆครับ แล้วไม่มีมอนอ่ะ เราก็ใช้เอฟเฟกของคนนี้ tribute มอนตัว X นี้ทิ้ง แล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้โดน X โดน tribute ทิ้งครับ เอฟเฟก สเปรย์แม่ออกมาเป็นตัวใหญ่ อ่ะ แม่ก็จะยืนบอกครับ เป็นแม่แล้วก็มีคนนี้มาเป็นไส้ใช่ไหม แม่บอกว่ามีพืชเป็นไส้ speed สองครับ tribute ได้ ก็คือเราจะ tribute มอนเขาได้ สองตัวสองตัวนี่แหละ แล้วก็ negate ได้ทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับ อ่ะเขาก็ยอมเลยครับ เพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีใบแก้ครับบอร์ดจะค่อนข้างแข็งนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เราจะ negate เขาได้แล้วก็ tribute ได้ และการ tribute เนี่ยมันจะ พวกบอลมันจะมีพวกการทำลายเลยพวกนี้ครับ มันจะการ tribute ไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวตาแรกการตั้งบอร์ดคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น gameplay จริงๆ และไม่ได้โชว์ตั้งบอร์ดเหมือนเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เริ่มหลังนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีทานเซียนนะครับ มี Maxx C สองใบ แล้วก็เป็นน้องคนนี้กับฟิล ก็คือถ้าเกิดเราได้เริ่มก่อนครับ มีน้องคนนี้กับมีเวทหนึ่งใบ เราก็จะ run combo ได้เหมือนเมื่อกี้เลย เป็น combo control board นะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เซตสองนะ แล้วก็เมเคนโซครับ คิดว่าน่าจะชุบ จะชุบแบ็กเมดครับ ตรงนี้เรามี Maxx C สองใบนะ เราก็โยน Maxx C ไปเลย อ่ะทีนี้ ก็โดนอุลาลาครับ ไม่เป็นไรครับ อุลาลาก็อุลาลา Maxx C นี่ไม่ค่อยจะ active สำเร็จนะครับ น้อยมากที่ได้ resolve ชุบแบ็กเมดขึ้นมา อ่ะแล้วก็ผ่านเลยครับ ตรงนี้ไม่มีวงแหวนนะ ค่อนข้างโอเคอยู่ แต่เดี๋ยวเราก็เล่นของเราไปเรื่อยๆ อ่าจบไปชี้นิ้วครับ ค่อนข้างใช้ได้นะ ลงน้องพูดน้องคนตัวเล็กครับ จะ search โดนไป limit summon นะ ตรงนี้เราจะ ค่อนข้างลำบากแล้ว เพราะว่า deck เราอะ ถ้าเราจะเล่นเราจะ ต้อง summon สามทีครับ เป็นน้องคนนี้ แล้วก็เป็นอะไรสักอย่าง exit ตรงนี้ก็ค่อนข้างลำบากครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากดเอฟเฟกต์น้อง search ก่อน search เลยสกิเดครับ เวรกรรมซ้ำซ้อน ตัวนี้จะลำบากแล้วเพราะว่ามอนเราพลังศูนย์นะแล้วก็โดน skill drain โดน summon limit ด้วย แต่เดี๋ยวไปต่อครับ เอฟเฟกโดน negate นะ ใช้ effect field ครับ field ก็เอาใบ search มาเซตเหมือนเดิม แล้วก็เปิด ใบ search ครับ search เป็นมูดันขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกของมูดันครับ ใช้ effect field ด้วย tribute มอนหนึ่งตัวเพื่อโดดได้ แล้วก็ tribute แบ็กเมดมาตะกี้ทิ้งเลยครับ โดดเลย search ไม่ได้นะเพราะติด skill drain ไม่เป็นไรครับเราก็เซตไปเรื่อย เพราะตอนนี้เราเคลียร์แบ็กเมดเขาได้แล้วเพราะว่าแบ็กเมดอยู่ในหลุมใช่ไหมถ้าเขาตุกติกขึ้นมาครับเราก็ใช้ชี้นิ้วชี้แบ็กเมดทิ้งไปเลย ก็เดี๋ยวดูมือสองใบครับว่าจะเป็นอะไรบ้าง ผ่านเลยครับแปลว่าไม่มีของนะ เข้าจั่วครับจั่วเป็นอุซากิครับอุซากิเวลาเจอกับ deck Black Mage ก็ดีนะเพราะว่า เขาต้อง run ด้วยแผ่นป้ายใช่ไหมถ้าเขาใช้แผ่นป้ายใช้เฟกปุ๊บเราก็โยอุซากิระเบิดแผ่นป้ายทิ้ง บอกเขาก็จะแตกเลย ตรงนี้ก็ effect field ครับ search มา set นะ เอฟเฟกเก่งมากนะเธอเธอละครั้ง search เวทกับดักริกะเธอละครั้ง เปิดเลยครับ tribute ทิ้ง เพราะตรงนี้เราต้องการจะ search ตัวแปดดาวขึ้นมาครับ tribute ทิ้งเพื่อที่จะ search แปด แปด สองใบขึ้นมาเนาะเพื่อทำ เพราะแปดดาวมันตี สองพันหกร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย มั้ง ตอนนี้โดน อุลาลาครับก็ไม่ได้ search ไม่เป็นไรครับไว้ไว้ search ตาหน้าก็ได้ เสร็จปุ๊บเราก็ไม่ไปทำครับเราก็เอาคนนี้ตีเลยเพราะต่อให้มันตายไปก็ไม่มีความหมายครับเพราะว่า เดี๋ยวยังไงน้องคนเล็กนี่ก็โดดมาป้องกันได้ ตีเลย เสร็จปุ๊บก็ผ่านครับถือว่าอย่างนี้แหละ เพราะไงเวลาเราเล่น deck control ครับถ้าการ์ดเราเยอะกว่าการ์ดเขาอ่ะก็ถือว่าได้เปรียบ อ่ะเขาลงเป็น อาบาสครับเป็น deck Black Mage ที่มีอาบาสด้วยนะ น่าจะมีแบนฟิวชั่นด้วยแหละก็ตีมาครับพลังสู้ไม่ได้นะก็ปล่อยตายไป เอฟเฟกครับเอฟเฟกน้อง โดดขึ้นมา จั่วครับ อ่ะจั่วเป็นคนนี้โดน tribute โดดได้เอาไปช่วยกัน เอ็ก ซี นะ เอ็ก ซี เป็นใครสักคนมาช่วยตีครับเพราะว่า เราจัดการ Black Mage เขาได้แล้วพวกมอนที่ normal มาครับเต็มที่ก็เป็นพวกไม้คาถากับคนนี้พันหกพันแปดไม่แรงเท่าไหร่ เฟกครับ เอาไปใบยึดขึ้นมา แล้วก็ ผ่านเลยครับเพราะว่าใบยึดนี่มัน ถ้าเกิดเขามีมอนสองตัวเงี้ยสมมติว่าเขา มีเมเคียโซครับลง Black Mage มาปุ๊บเราก็ใช้ใบนี้ tribute ทิ้งหนึ่งคนแล้วก็ยึดมาเราก็จะไม่เจ็บ ฟิลมาแล้วครับ เป็นแผ่นป้าย แต่ว่าเราถืออุซากิอยู่ครับยังไงเราก็ไม่ต้องกลัวแผ่นป้ายเขาเปิดแผ่นป้าย แล้วเขาใช้แผ่นป้ายเมื่อไหร่อะครับ ตอนนั้นเขาก็จะแพ้เลย น้องโดนตีตายก็ปล่อยไปครับเพราะเดี๋ยวขึ้นใหม่ เฟกครับโดดขึ้นมาใหม่ อ่ะจั่วไปชี้นี้ว่าชี้ที่สองใบเลย เอฟเฟกครับ เอาเวทมาเซต เปิดเลย เอฟเฟก field ครับ tribute มอนเขาแล้วก็ search สองใบขึ้นมือนะ อย่างที่บอกครับ search เป็นแปดแปดขึ้นมา อ่ะแล้วก็เอฟเฟกคนนี้ บอกว่า tribute พืชหนึ่งตัว โดดมันกับโดดเพื่อนมันได้ เอฟเฟกเลยครับ tribute น้องคนนี้ทิ้ง อ่ะโดดเพื่อนมันมาก่อน โดดตัวนี้ตามมา คู่นี้ก็จะตีแรงนะ สี่พัน กว่า เอ้ย สามพันแปดร้อย แล้วก็คนนี้เห็นคนโดน tribute โดดได้ ก็โดดมาช่วยป้องกันครับให้มันเยอะๆ แล้วก็ลุมตีเลย แผ่นป้ายครับ แล้วก็ชี้ Black Mage ทิ้งเลย เพราะว่ามือเขาใบเดียวครับ โอกาสค่อนข้างน้อยนะที่ใบนี้จะเป็น Black Mage ด้วย เราก็รีมูฟทิ้งใบนี้ทิ้งไปก่อน อ่ะรีมูฟไปปุ๊บ อ่ะเขาก็ไม่เป้าเหลือแล้วครับ เพราะว่ามือนี้ไม่ใช่ Black Mage แน่ๆ แต่เป็นใครก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่าอีกที ก็ลุมตีเลยครับ ตัวนี้จริงๆอ่ะอยาก เอ ซี ด้วยนะ เอ ซี เป็น แม่มายืนไว้เพราะแม่ใหญ่กว่านะ สองแปด แต่ว่าเราโดน limit summon ครับ summon เพิ่มไม่ได้ละหมดแล้ว เขา turn เขา มือใบเดียวครับ สู้ยากอยู่แล้ว อ่ะไม้คาถา ไม้คาถาจะตีครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ เป็น damage นะ เพราะว่าเผื่อเอาไว้ เอ็กซี เป็นตัวตัวใหญ่ได้ด้วย เราก็ใช้ไปดีครับ ยึดมาเลย ทีวิวครับ ยึดมา เพื่อรักษามอนนะ เขาเป็นทีมเอลครับ ทีมเอลบอกว่า ส่ง monster จอมเวทหนึ่งตัว หรือว่าเวทกับดักที่บนสนามลงได้ก็ เป็นพวกน่าจะเป็นใบนี้ครับ โดดมาได้ เราอยู่ Maxx C เลย เพราะ Maxx C จะไม่มีโอกาสได้โยนละ ทีมเอลโดดครับ Maxx C จั่ว จั่วฟิลมาซ้ำนะ แต่ก็ ไม่ช่วยอะไร เพราะว่าตอนนี้ของเราใช้ไปเยอะมากแล้วใช้ไปหลายใบมากละ ไม่เป็นไรครับ พอไงบอกตัวนี้พอได้อยู่ เฟกน้องผู้หญิงครับโดดขึ้นมาจบ turn นะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มีสอง choice ละ ถ้าเกิดเราเราต้องพยายามแบบทำอะไรก็ได้ครับ ให้เขาใช้เฟกของแผ่นป้าย เราจะได้โยนอูซากิระเบิดแผ่นป้ายทิ้งไปเลย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ จัวก่อน อ่ะจัวตัวเก่งมานะ ตอนนี้เราได้ negate effect มอนเขาทีนึงละ แต่ก็ไม่มีความหมายอยู่ดีเพราะว่า ตัว skill drain นะ อ่ะ เอ็กซี่ครับ ตีไม้คาถาทิ้งไปเลย เพราะยังไงมอนเรา recovery กลับมาได้เกือบตลอดอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดเขาเอาทีมออฟชนตัวเนี้ยก็ตายคู่ เราก็ไม่เดือดร้อนอะไรอยู่แล้ว เขาเธอเขาจั่ว battle เลยครับเขาตีน้องนี่ทิ้งนะแต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า end phase น้องขึ้นได้อยู่ดี อ่ะเมเทโซมาแล้วครับ โมแบ็กเมดนะ แล้วก็ใช้ คนนี้ ในเกตครับ ทิ้งทิ้งอ่าเอามันจากมือยัด deck แล้วก็ tribute พืชหนึ่งตัวมี field ครับเรา tribute มอนเขาได้แล้วก็ negate ไปนี้ ฟิลครับ tribute tribute ทิ้งเลย แล้วก็ negate เมเทโซครับ อ่ะตอนนี้เขาจะไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าเขาเหลือเต็มที่ก็ จะเป็นแผ่นป้ายครับชุบแบ็กเมด ถ้าเขาชุบแบ็กเมดปุ๊บเราก็เลือกได้ครับว่าเราจะชี้นิ้วแบ็กเมดทิ้งหรือว่าจะใช้อุซากิระเบิดใบนี้ทิ้งสุดท้ายเขาก็แพ้อยู่ดี ไล่เขาหมดแล้วด้วย เฟกครับ แผ่นป้ายชูแบ็กเมดนะเราใช้อุซากิครับระเบิดทิ้งเลย ทีเขาจะไม่เหลืออะไรแล้ว เรียบร้อยครับ ก็เล่น deck control มันก็จะประมาณนี้ครับค่อยๆเล่นครับเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า ต่อให้เราโดน skill drain โดนพวกนี้เราก็ยังพอมีวิธีจัดการอยู่แล้วเพราะว่าของเราก็พอมีอยู่ ก็สำหรับ deck Rikka วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ